เพลาลอยมีแล้วเพลาเดิมเราก็มีนะครับลูกค้าก็เลือกจับจองได้เลย ในส่วนของต่อไปคนที่ติดตามโปรบรรทุกหนักก็รู้อยู่แล้วว่าผมจะพูดเรื่องอะไรนะครับก็คือเจ้าเพลาลอยของเรานั่นเองใครที่เพิ่งเข้าใหม่ผมก็จะบอกว่าเพลาลอยตัวนี้นะครับเป็นจุดเด่นในเรื่องของลูกปืนล้อใหญ่4ตับนะตับนอกตับในใช้กันยาวๆนะครับทนความร้อนได้สูงมากขับไปเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่าลูกปืนจะแตกกลางทางนะครับมีระบบ ABS เบรกมือสามารถปรับตั้งได้ ระบบเสถียรนะครับถ้าพูดง่ายๆพูดได้เต็มปากเลยว่าเหมือนออกจากศูนย์เลยอ่ะเหมือนออกจากศูนย์เลยระบบตรงตามศูนย์เป๊ะๆเลยไม่ใช่แค่เรื่องแข็งแรงอย่างเดียวนะครับในเรื่องของความสวยงามความโดดเด่นโปรเราก็ใส่ใจนะครับให้ตัวฝาเลสตรงนี้มานะครับครอบเลสตรงนี้มาคือถ้ามองไกลๆก็รู้เลยว่าเป็นเพลาโปรแน่นอนนะครับมันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับก็คือในเรื่องของการรับน้ำหนักของเจ้าแม็กโปรใบนี้นะฮะรับน้ำหนักได้ใบละ3ตันนะครับรับประกัน3ปีโอเคไหมจากการใช้งานลูกค้าขับไปรั่วแตกซึมหรืออะไรพวกนี้นะครับจากการใช้งานนะกลับมาที่โปรได้เลยครับเปลี่ยนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ